มาดูกันลูกพี่แกจะลงไปบ่ เอา PC120 นะพี่น้อง เป็นสภาพเก่านอกเด้อ ดูท่าทางแล้วสภาพเก่านอกเลย สภาพเก่านอกยังไงที่มันมีลายแยกด้วยไงมีลายแยกแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วย เอาไงลูกพี่จะลงไปบ่ เอาไง ลงไหม เป็นรุ่นไหนน่าจะเป็นรุ่น5นะ ลงไปจริงๆบ่ลูกพี่ ลงไปก็ไปต่อไป ลุ้นกัน เอาไงลูกพี่ เอาแน่ๆเด้อลูกพี่เด้อ เอาดีๆนะลูกพี่นะ เอา ถอยขึ้นมาลูกพี่ไม่ตรงหรอ เนี่ย มีภาษาญี่ปุ่นด้วยเด้อ เอาไงลูกพี่ลงหรือไม่ลง ลงยุแต่หาอะไรลองก่อนบอกแกว่าสวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องเอามาไหนลูกพี่ ไปไหนลูกพี่ มันไม่มาแกจะไม่มากับเจ้าเลยพี่ ไม่มีอะไรให้ค่อยหรอกไม่มีอะไรนี่เอามาอะไรทำไมลูกพี่ มาดูกัน มันไม่ถึงนะ อ๋อลูกพี่แกเดินมาเก็บตรงนี้เฉยๆแต่จะลงไปอยู่ มันมีที่เดินอยู่นะ มันเดินได้เลยตรงนี้มันจะเดินมาตรงนี้เลย ตอนลงมือมันเอื้อมไม่ถึงมันต้องลงไปข้างล่าง มันน่าจะประมาณนั้นเด้อใช่ไหมลูกพี่ ภารกิจบ่ยังไม่ถามลูกพี่เลยแกจะทำอะไรมั่ง ต้องเอาดินออกไหมหรือต้องเอาแต่วัชพืชออกอย่างเดียวบ่เดี๋ยวต้องถามลูกพี่แกก่อน ดูลูกพี่แกมาอยู่กี่วันแล้วเด้อ ผมเพิ่งมาเจอเด้อ พอแกเก็บไปหมดแล้วนู้น ฝั่งนู้นเมื่อก่อนมีเยอะเลย เต็มตั้งแต่เต็มบ่อนั่นแหละ ให้ลูกพี่ ให้ถามได้ยัง คุยได้ยังลูกพี่ คุยได้หน่อย เธอจะทำยังไงงานเจ้าเนี่ย นู่นมีคันนึงดิ งอแงงอแงอยู่ข้างล่างนู่น คุยกันก่อนแกว่า เอาไง หาวอด้วยกันแล้ว วอคุยกันแล้ว ประสานงานกันแล้ว เอาไง ว่ากันคุยกันว่าไงลูกพี่ มันต้องมีวอประสานงานกันด้วยดิ เดี๋ยวให้ลูกพี่แกคุยกันก่อน เอาไงต่อแกว่า เอาละลูกพี่แกลงไปเลย ลื่นลงไปเลยบ่ลูกพี่ เหยียบดีๆ เด้อ เอาดีๆ เด้อลูกพี่ หาไม้ก่อนแกว่า ไม้ไม่มีลูกพี่ ไม้นี่ได้กองอยู่นี่หมดไม้เนี่ย เออ เอาดีๆ นะไอ้ตัวเล็กนะ อย่ามามั่วนะไอ้ตัวเล็กนะ อย่ามามั่วนะ เห็นไหม ไอ้ตัวเล็ก เอาดีๆ ไอ้ตัวเล็กนะ มาแล้ว ไอ้ตัวเล็กมาแล้ว มันลุยน้ำมาแล้วไอ้ตัวเล็กนะ มันไม่กลัวน้ำบ่ เป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกันดิ มันไอ้ตัวเล็กมันมายังไงเนี่ย ดินมันแข็งบ่ลูกพี่ ยังไง ไอ้ตัวใหญ่รอช่วยบ่ เอามา มา มา ตัวเล็กมา นี่ไม้แกว่า เอาไม้ไปแกว่า นี่ไม้ มันไม่ถึงลูกพี่ เอาไม้ไปแกว่า นี่ไม้นี่ เอาไปลอง มันไม่ถึงลูกพี่ว่ะ <laughs> ไอ้ตัวน้อยว่าไม่ถึงลูกพี่ ไม่ถึง เอาไม้มา เอามาอีก เออ ได้แล้ว ได้แล้ว แกว่าไหน ไม่เห็นไม้ลูกพี่ ไม้อยู่ไหนแกว่า ไม่มี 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 เอา ลูกพี่กำลังจะเอาไม้ให้อีก เออ มันมาได้อยู่ ลูกพี่เดินมาเลย ไอ้น้องเล็กเดินมาเลย ไม่ต้องไม้หรอก มันเดินมาได้อยู่ เอามือมาซอยเขาแน่ละวะ มือจับเขาแน่ละวะ กำลังช่วยกันเด้อ ละไม้ละมือ เอาไปซื้อเยอะๆ แท้ นี่ลูกพี่แกไม้นี่เต็มเลยแกว่า เอาไปไหน เอาไปวางนู่นบ่ อ๋อต้องไปไต่ตรงโน้นบ่ นี่ลูกพี่กำลังเอาไม้ให้ไม้เยอะแยะ เอาไป เอาไปเอาไปไอ้น้องเอาไปไปโอเคป่ะ นี่ไม้ตรงนี้เยอะแยะลูกพี่แกว่า ชายกลางกับน้องเล็กนะตัวนี้เป็นชายกลางนะไอ้นั่นน้องเล็ก ชายกลางกับน้องเล็ก มันมีพี่ใหญ่กว่านี้อีก พี่ใหญ่ยังไม่มาเลยพี่ใหญ่200อันนี้เป็นชายกลาง น้องเล็ก ไปกลับขึ้นไปไอ้น้องเล็กเมาไม้เฉยๆมันเมาไม้ไปลองแท็กมันดีนะดินมันยังแข็งนะเป็นไง เป็นไง อายุยังน้อยนะ แต่น่าจะประสบการณ์น่าจะมีอยู่อายุยังน้อยอยู่ ไอ้น้องถ้าดินแข็งๆก็ยังพอได้อยู่เลย ไป ไปฝีมือได้อยู่ไอ้น้องไป มันตัวเล็กน้ำหนักมันไม่เยอะนะพี่น้องนะ น้ำหนักมันไม่เยอะแต่ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะมันจะจมไวหน่อย ไอ้ตัวเล็กนี่นะเอาทีละท่อนไอ้น้องเอ้ยอย่าตะกะเอาทีละท่อนทีละท่อน เดี๋ยวไปก่อนใช่ป่ะ ชายกลางกำลังยืนมองอยู่ไอ้น้องไปดีๆเด้อแกว่าเดี๋ยวพี่ไปช่วยไม่ได้เด้อถ้าติดมาแกว่า ตามดู น้องเล็ก มันต้องหาร่มอยู่ก่อนพี่น้องผมร้อนแดด รู้สึกว่ามันร้อนแดดที่เสียไม่ได้นะโทรศัพท์มันร้อนด้วย นะ มันมีเห็นสองคันไหม ไม่เห็นสองคันด้วย ไปดูไอ้ตัวเล็กก่อน ไอ้ตัวใหญ่ไม่ลงไปไอ้พี่ชายกลางไม่ลง เอาไงน้องเล็ก ไม่ต้องห่วงฉันพี่ใหญ่ฉันถึงที่แล้วแกว่า แต่ลื่นตืดตืดตืด มันลื่นลงมาเหมือนเดิมเนี่ย มันลื่นมันลื่นมันลื่นลูกพี่มันลื่น ไม้ดันช่วยหน่อยลูกพี่ ไหนไม้ไม่มี ไม้ลองหน่อยไหมลูกพี่ ดีนะมันตัวเล็กมันตัวเบา ไปไปน้องไป อะไรไหม ฝีมือดีอยู่นะไอ้น้อง ยังวัยรุ่นอยู่นะวัยรุ่น วัยรุ่นทำกิน รถบริษัทนะพี่น้องหจก.กิจเจริญพืชผล รับงาน ถึงที่หมายแล้วนะพี่น้องนะ เอาดีๆลูกพี่ ไม้อยู่ไหนวะเก็บว่า นี่ไม้อยู่นี่ไม้อยู่นี่ เอามาลองตรงนี้ก่อน อีกท่อนหนึ่งอยู่ไหนวะ ไม่มีลูกพี่ไม่มีไปล้วงบ่อยเด้เดี๋ยวเดินลงมาตกหลุมพรางตัวเองเด้ นู่นแหละอยู่ตรงนู้นแหละ เหยียบจมลงไปแล้ว นี่แหละ แสดงว่าดินข้างล่างแข็งนะพี่น้อง ดินข้างล่างแข็งอยู่ จะเป็นดินก้อนๆใหญ่ๆ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ